สวัสดีนักเรียนที่เรียนในรายวิชาฝึกงานทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครูก็จะมานำเสนอหัวข้อในการจัดทำสื่อนำเสนอ รายงานการฝึกงานในสถานประกอบการ ตอนนี้นะครับพวกเรากำลังฝึกงานอยู่ในสัปดาห์ที่ 16 เราจะมีเวลาฝึกงานจนถึงสัปดาห์ที่ 18 ก็จะเหลือเวลาอีก 2 สัปดาห์เท่านั้น ครูก็ได้มอบหมายงานให้กับพวกเราได้ทำไปแล้ว 2 อย่าง นั่นก็คือไปติดตามคู่มือนะครับ คู่มือการฝึกงานที่ติดตัวเราไปตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 ว่าเราเติมข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์หรือยัง ถ้าถึงสัปดาห์ที่ 18 แล้วนะครับ ก็ให้ผู้ควบคุมหรือว่าพี่เลี้ยงเนี่ยได้ประเมินผลการฝึกงานในท้ายเล่มมาให้ครูด้วยนะครับ และงานที่2นะครับก็คือการจัดทำรายงานการฝึกงานจำนวน 1 เล่มนะครับ หัวข้อคำอธิบายต่างๆ ครูได้บรรยายให้เรา ดูในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็กลับไปทบทวนได้ แล้วก็มาถึงเรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องนี้นะครับ พวกเราจะต้องทำสื่อนำเสนอเพื่อ มารายงานในวันที่เราจะ มาปัจฉิมนิเทศการฝึกงานด้วยนะครับ โดยมีข้อกำหนดและก็หัวข้อต่างๆ ที่เราจะต้องมาทำให้ครูดังนี้นะครับ มาดูที่ข้อกำหนดก่อน ข้อกำหนดนะครับ ให้พวกเราเนี่ยจัดทำสื่อนำเสนอโดยใช้โปรแกรมเว็บไซต์แอปนำเสนอใดก็ได้นะครับ ตามที่ตัวเองถนัด ดังนั้นเนี่ยถ้าใครใช้โปรแกรมส่วนใหญ่ก็จะเป็น PowerPoint ถ้าเว็บไซต์ก็จะเป็นตัว Google Slide รวมไปถึงพวก Canva ด้วยแอปก็เป็น Canva เหมือนกัน เอาอะไรก็ได้นะครับที่ตนเองถนัดเพื่อทำเป็นสื่อนำเสนอหรือเป็น PowerPoint มาให้ครูนะครับ ออกแบบสื่อนำเสนอให้เหมาะสมดูดีนะครับ ให้มันเข้ากับลักษณะหรืออัตลักษณ์ของสถานประกอบการนิดหนึ่งก็คือ ใช้ความเป็นศิลป์นะครับ ดูรูปร่างลักษณะของสถานประกอบการเราแล้วเขาจะเน้นโทนสีอะไรยังไงก็ลองออกแบบมานะครับ เพราะว่าอยากให้หลงเหลือกลิ่นไอของการฝึกงานในที่นั้นอยู่เพื่อมานำเสนอต่อหน้าคณะครูที่จะรับฟังเรา จำนวนเนื้อหานะครับจะมีจำนวนสไลด์ไม่น้อยกว่า10 หน้า17 หน้านะครับ หรือใครจะทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ที่มันไม่น้อยกว่า 17 หน้า เพราะว่าครูล็อกในส่วนของ ข้อมูลแต่ละหน้าไว้แล้วนะครับ มันจะมีหัวข้อให้ทำเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน หากฝึกงานอยู่ในสถานประกอบการเดียวกันนะครับ ก็ทำแค่ 1 ชุดก็พอนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลเฉพาะของแต่ละคนให้ครบถ้วน ดังนั้นถ้าใครฝึกงานอยู่ที่เดียวกันเนี่ยอาจจะมีจำนวนสไลด์เนี่ย มากกว่า 17 หน้านะครับ อาจจะ 50 หน้า 60 หน้าก็ได้ เพราะว่าแต่ละคนจะต้องมีข้อมูลหน้าของใครของมันเพื่อนำเสนอต่างหาก ดังนั้นก็ไป บูรณาการมาแล้วกัน ให้ทำให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์ที่ 18 แล้วส่งไว้ใน Google Classroom ที่ครูได้มอบหมายภาระงานไว้ รหัส Google Classroom เราไปดูใต้คลิปแล้วกัน เดี๋ยวครูจะทิ้งไว้ให้ ใครเข้าห้องแล้วก็จะรู้ว่าจะต้องส่งตรงไหน แต่ถ้าใครยังไม่ได้เข้า ก็ต้องมาดูกันว่า เราจะเข้าได้ยังไง ก็ไปดูรหัสแล้วเอาไปเข้าแล้วกันนะทำไฟล์ นำเสนอเสร็จนะครับ เราไม่ต้องไปปริ้นนะ ตัวไฟล์นำเสนอเนี่ยเรา ส่งไฟล์ใน Google Classroom ให้ครูเลยนะครับ โดยจะต้องส่งเป็นไฟล์ .pptx นะครับ ถ้าเป็น PowerPoint ถ้าเป็น Canva เนี่ยหนูจะ export ออกมาเป็น ไฟล์อื่นก็ได้นะครับ หรือจะส่งเป็นลิงก์ตัว Canva ก็ได้ แนะนำนะครับ ถ้าใครทำเป็น PowerPoint มาเนี่ยให้เราเซฟเป็น PDF ไว้ด้วย เพราะว่ากรณีที่เราจะมาเปิดงานหน้างานแล้ว PowerPoint มันมีปัญหานะครับ อย่างเช่นฟอนต์เพี้ยนนะครับ ไม่ได้ฝังฟอนต์มาเนี่ย อันนี้ถือว่าอันตรายเลยเนาะ ฉะนั้นเราจะต้อง ทำแล้วฝังฟอนต์มาด้วยนะครับนะถ้าใครไม่รู้ว่าฝังฟอนต์ยังไงเดี๋ยวครูจะเอาตัวคลิปนำเสนอการฝังฟอนต์มาให้ดูนะฉะนั้นเวลาเราส่งเนี่ยครูแนะนำว่าส่งเป็นไฟล์ .pptx ตัวนี้แล้วก็ .pdf ด้วย มันจะ ทำให้เรามีงานสำรองไว้เป็นไฟล์นำเสนอ ของ PowerPoint หรือเป็นไฟล์ PDF นะครับ เวลามีปัญหาจะได้เปิดดูได้เนาะส่วน Canva ก็ส่งมาเป็นลิงก์แล้วกัน อันนี้ก็เป็นข้อกำหนดเบื้องต้นตามนี้นะครับ ส่วนหัวข้อนะครับ หัวข้อที่จะต้องทำในแต่ละสไลด์นะครับ จะมีประมาณนี้เราก็มาดูกันเลยครับ หัวข้อหรือสไลด์ต่างๆ ให้เรียงลำดับการนำเสนอตามนี้นะครับ1นะครับ จะประกอบไปด้วยหน้าแรกครับ หน้าแรกก็คือหน้าปกของสไลด์นะครับ เราจะทำหน้าปกนำเสนอยังไงก็ได้ ขอให้เป็น เรื่องราวที่จะรู้ว่านี่คือสไลด์ที่จะเป็นการนำเสนอการฝึกงานนะครับ ออกแบบได้ตามใจชอบเลยนะ จะใส่อะไรเพิ่มเติมยังไงก็ใส่ไป 2ครับ ข้อมูลนักเรียนที่ออกฝึกงาน ถ้ามีคนเดียวก็ใส่คนเดียว ถ้ามีหลายคนก็ใส่มาเลยว่า อันที่2เนี่ยมันจะเป็นตัวข้อมูลของใครบ้างนะครับ เราใส่มาเลย เพราะว่าเราจะต้องนำเสนอตัวเองให้ครูได้ทราบก่อนว่าเราไปฝึกงานมีใครบ้างในสถานประกอบการนั้นนะครับ แล้วก็นำเสนอครูที่ปรึกษาครูประจำวิชาแล้วก็ครูนิเทศการฝึกงานด้วยนะครับ ว่ามีท่านใดท่านใดบ้างนะที่ดูแลเราระหว่างที่เราออกฝึกงานอยู่นะครับ4ครับข้อมูลสถานประกอบการก็นำเสนอเป็นรูปภาพชื่อสถานประกอบการที่ตั้ง ตำแหน่งที่อยู่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้จบภายใน1สไลด์ได้ก็ดีนะ แต่ถ้าจบไม่ได้เนี่ยหนูก็ เป็น2สไลด์ก็ได้นะครับ แต่ข้อมูลที่ควรมีเลยก็คือข้อมูลของ ชื่อสถานประกอบการรูปภาพที่ตั้งหรือว่า เจ้าของบริษัทอะไรพวกนี้นะครับ มีเยอะทำหลายสไลด์นะครับ แตกสไลด์มาได้ แต่ถ้ามีข้อมูลไม่เยอะก็สไลด์เดียวจบ5ครับข้อมูลผู้ควบคุมหรือพี่เลี้ยงในระหว่างการฝึกงานเนี่ยหนูก็ต้องไปนำเสนอข้อมูลตรงนี้นะครับ อาจจะมีรูปภาพของท่านมีชื่อ นะครับ แล้วก็บอกตำแหน่งปัจจุบันของท่านด้วยก็ได้ว่าท่านทำหน้าที่อะไร นะสไลด์ที่6ครับคำแนะนำหรือความรู้ที่ผู้ควบคุมหรือพี่เลี้ยงได้เน้นย้ำเสมอนะครับ วันแรกที่เราเข้าไปเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ วันที่2สัปดาห์ที่5สัปดาห์ที่9สัปดาห์ที่16เขาพูดเน้นย้ำให้เราปฏิบัติเรื่องใดเนี่ยเราเอามานำเสนอครูหน่อยนะครับ ก็ทำเป็นหัวข้อที่1หัวข้อที่2ก็ได้ว่าเขาจะชอบเน้นว่าให้เราปฏิบัติแบบนี้แบบนี้นะครับ ครูเชื่อว่าเรามีข้อมูลอยู่ เรื่องไหนที่เขาเน้นย้ำนั่นแหละแปลว่าสถานประกอบการเขาต้องการที่จะให้เราปฏิบัติตนอย่างนั้นนะครับ เราก็ลิสต์เป็นหัวข้อตกแต่งให้สวยงามแล้วกัน ข้อ7ครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว ข้อมูลพวกเราเลยนะครับก็คือตำแหน่งหรือหน้าที่ที่นักเรียนได้รับมอบหมายนะครับ เราไปฝึกงานตรงนั้นเราได้รับมอบหมายหน้าที่อะไรบ้างเราเขียนไปเลยนะครับถ้ามีคำอธิบายของงานด้วยก็ยิ่งดีนะครับอย่างเช่นหน้าที่เจ้าหน้าที่ธุรการ ทำอะไรบ้างนะครับคอยทำนู่นทำนี่นะครับก็เขียนมา ถ้าฝึกงานอยู่ที่เดียวกันมีหลายคนเนาะก็ควรจะมีสไลด์ตามจำนวนของแต่ละคนนะครับคนนี้ทำหน้าที่ตรงนี้คนนี้ทำหน้าที่ตรงนี้เราก็เพิ่มสไลด์มานะครับ ข้อ8ครับความรู้และประสบการณ์ที่นักเรียนได้รับ นะครับเราก็เขียนเป็นหัวข้อหรือบรรยายมาเลยก็ได้ว่าที่หนูไปฝึกงานตรงนี้หนูได้รับอะไรบ้างนะครับ1 2 3 4ได้รับความรู้เรื่องนี้ได้รับประสบการณ์เรื่องนี้เขียนเป็นหัวข้อหรือบรรยายมาก็ได้นะครับแต่จริงๆอยากให้เป็นหัวข้อเนาะแล้วก็มีรูปภาพประกอบด้วยจะยิ่งดี9ครับสวัสดิการหรือค่าตอบแทนต่างๆที่นักเรียนได้รับเนี่ยไปอยู่กับเขาเขาให้การดูแลนะครับสวัสดิการหรือค่าตอบแทนอะไรบ้างเราก็เขียนมาให้ครูเลยนะครับครูจะได้รู้ว่าตรงนี้เนี่ยเราไปฝึกแล้วเราได้ความรู้แล้วก็มีสวัสดิการอะไรที่เขาดูแลเรา10ปัญหาและอุปสรรคในระหว่างการฝึกงานนะก็เขียนระบุเป็นข้อๆมาก็ได้บางคนอาจจะบอกถึงวิธีการแก้ปัญหาด้วยก็ยิ่งดีนะครับมีรูปภาพประกอบด้วยก็ยิ่งดีนะ11ครับคำแนะนำให้กับรุ่นน้องที่จะไปฝึกงานต่อที่นั่นนั่นหมายความว่าถ้าเราคิดเห็นว่าที่ที่เราฝึกงานตรงนี้มันดีมากเลยเนี่ยเราจะแนะนำอะไรให้กับรุ่นน้องได้เตรียมตัวก่อนที่จะออกไปฝึกงานในที่ที่เดียวกันกับเราในเทอมหน้าๆนะครับก็แนะนำไว้อย่างเช่น ถ้าน้องจะมาที่นี่น้องก็ต้อง ฝึกเรื่องความตรงต่อเวลาน้องต้องมีความรับผิดชอบน้องต้องรู้เรื่องนี้มาก่อนถึงจะฝึกงานได้ดีอะไรก็ว่าไป12ครับสรุปผลการฝึกงานในครั้งนี้ให้เราเขียนสรุป ผลลัพธ์ของการฝึกงานนิยามของเรามาเลยนะครับว่าเราจะนำเสนอยังไงอย่างเช่น สรุปการฝึกงานในครั้งนี้นะครับนักเรียน ได้รับความรู้เป็นอย่างมากมีความรู้เพิ่มเติมจาก ที่ก่อนที่ออกฝึกอะไรก็ว่าไปนะครับ เขียนมาเลยนะครับบรรยายมาเลยว่าเราไปฝึกงานเนี่ยเรามีผลการฝึกงานของเราเป็นยังไงเราประเมินตัวเองยังไง ดูความก้าวหน้าของตัวเองจากสัปดาห์ที่1จนถึงสัปดาห์ปัจจุบันก็ได้นะครับหรือเป็นความรู้สึกก็ได้นะหนูเขียนบรรยายมาเลยนะ ส่วนสไลด์ที่13จนถึงสไลด์ที่16เนี่ยก็อยากจะให้เรานำเสนอเป็นรูปภาพระหว่างที่เราฝึกงานอยู่อาจจะ คืออยากให้มีสไลด์รูปภาพเกี่ยวกับการฝึกงานของเราอย่างน้อย 3-4 สไลด์นะครับก็เลยให้เป็นสไลด์เกี่ยวกับรูปภาพเลย เราก็ขึ้นปกว่ารูปภาพระหว่างการฝึกงานนะครับหน้าต่อไปก็รูปภาพระหว่างการฝึกงานต่อก็ได้นะครับ สไลด์ละกี่รูปก็ได้นะครับคนที่ฝึกงานอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยน่าจะมีสไลด์เยอะนะครับนะที่เป็นรูปภาพนะก็นำเสนอมาเนาะคัดเลือกภาพที่มันดูดี มีความตรงกับงานนะครับเอามาใส่ครูจะได้ทราบว่าเนี่ยเราไปฝึกงานเราได้ไปทำตรงนี้ตรงนี้จริงและมันก็เป็นความภูมิใจที่เราอยากนำเสนอครูด้วยนะครับ 17 ครับ หน้าจบการนำเสนอนะครับ เราก็ทำมาว่าเป็นหน้าที่จบการนำเสนอแล้วนะ อาจจะมีเครื่องหมายคำถามโผล่มาว่าท่านกรรมการจะมีอะไรสอบถามก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ต้องมีหน้าจบการนำเสนอนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หัวข้อนะครับ ในแต่ละสไลด์ที่ครูกำหนดให้ ถ้าใครมีหัวข้ออื่นที่คิดว่าอยากนำเสนออีก หนูก็เพิ่มมา แล้วก็แทรกนะครับ แทรกต่อจาก สไลด์รูปภาพก็ได้นะ มาตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเป็น ข้อมูลเพิ่มเติมที่ครูจะได้รู้ว่าอ๋อเรามีมุมมองในการนำเสนอผลของการฝึกงานตรงนี้ด้วยทำเยอะนะครับ มีข้อมูลครบครูก็จะประเมินคะแนนให้ในระดับที่สูงกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับ ฉะนั้น เราต้องเข้าใจว่าที่เรามานำเสนอให้ครูในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ การมานำเสนอตามหน้าที่นะครับ แต่เป็นการนำเสนอสิ่งที่เราได้รับจากการฝึกงานทั้งหมด มาใส่มาให้ครูรับรู้เลยว่าเราได้อะไรบ้าง และเราเจออะไรบ้าง และเราจะแนะนำน้องๆไว้ยังไงบ้างนะครับ ถ้ามีหัวข้ออื่นอีกนะครับ เดี๋ยวครูจะแจ้งในกลุ่มให้ทราบว่าไปเพิ่มหน้านี้มาอีกนะครับ เผื่อว่าครูมีประเด็นสำคัญที่อยากจะให้เรานำเสนอด้วยนะครับ สรุปนะ เราจะต้องไปทำ PowerPoint นะครับ หรือทำเป็น Canva หรือทำสื่อนำเสนออะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเราทำได้ตามหัวข้อที่ครูกำหนดให้ ส่งงานภายในสัปดาห์ที่ 18 ใน Google Classroom ส่งเป็นไฟล์ PowerPoint หรือ Link Canva หรือจะทำเป็น PDF มาด้วยก็ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟล์ของเรา เปิดไม่ได้นะครับ เราจะได้มีแผนสำรองนะครับเอาไว้เนาะ ฉะนั้นเราก็จะต้อง ทำตรงนี้นะครับให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ถ้ามีใครสงสัยอะไรก็สอบถามได้ใต้คลิปนะครับ หรือว่า inbox มาถามครูได้เลยนะครับ ถ้าว่างๆจะตอบให้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ สวัสดีครับ